อ่ะนั่งเฝ้าเฮียงบัน
เฮ็ดเพิ่งเขา
นาน ตัวนี้ในบ้าน
โอ้ยตัวนี้ก็เพิ่งโอ้ยวิน
อื
โอ้ย
ม สมมาเห็ดผึ้งข้าวใหญ่อีหลีครับ
พอหันถือจังหวะตัดออกหน่อยเนาะไอ้วินเนาะ
นะครับ อีกหนึ่งอีก
เนี่ยเนี่ยมึงเนี่ย คนน่ะ
ดอกนั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ
นี่ครับ
เฮ้ย
แดงขาลาย นี่เป็นยุงด้วยกันครับนี่อีกหนึ่ง
โอ้
อืม
โห
นะครับ
เบิ่งที่ไหนวินนี่
อีกหนึ่งนะครับ
โอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอมินนะจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบ้านวิ่งกับหนึ่งหนึ่งในเสาร์ที่อยู่ได้หนึ่งหนึ่งมื้อนี้
ในเสาร์ของวันพฤหัสบดีเนาะจ้ะตรงกับวันที่สิบหกจ้าเดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
มื้อนี้ก็เป็นมือมานของใครหลายคนนะครับให้มันมานทุกคนนะครับมาเว้าเรื่องเขาป่ามื้อนี้ก็มาหาเห็ดอยู่ป่าพิกัดบ้านสังหอมนะครับตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หลังจากเมื่อวานมีเห็ดหลายชนิดแล้วเนาะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้า
ไปลุ้นกันเบิ่งครับมื้อนี้สิมีเห็ดชนิดใดเนี่ยนะครับไปครับ
ไปจ้า
เริ่มต้นเข้ามานะครับก็เข้ามาเบิ่ง มองเก็บเห็ดบดดินเมื่อวานนี้ก่อนนะครับผม แถวเทิงห้องนี่แล้วนะครับ อ่ะไปลุ้นกันเบิ่งสิพอบ่ครับ พอแล้วน้องหนึง
พอแล้วจ้างามๆโอ้จะมันงามแฮะ
นะครับดอกแหลกแหกมานเป็นเห็ดบดดินนะครับมื้อนี้
ดอก อุ้ยนั่นดิลูกคนก็มี
ผึ้งแดงชีพระท่านเห็นนี่ครับ หนึ่งแนมไปคือจังเห็ดละโงกบ่นั้น
โอ้เฮ็ดละโงกบาน
นะครับ
ละโงกขาวเนาะ
นี่ บ่ทันออกหลายแล้วคะแนวนี่เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
กำลังนะครับเป็นดอกเยือนเพิ่น อ่าทางนี้ครับบาน
อืม
เห็ดบดดินครับ อีกหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ เอา
ปีมันนึงอีกก่อน มา
อืม งามแฮะ ผีค้างมือไอ้วินนี่ นี่ดิ
ครับดอกกำลัง ชุดใหม่เนาะเมื่อวานนี้เห็นชุดใหญ่เพิ่นนั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ
นี่ครับ เหมือนขาครับ ตัวนี้เลยน้องหนึ่ง
แดงแดงสี่จ้ะ
คือดอกใหญ่
คุณน่ะ
อยู่ไกลกันมานี่บ้าง
เห็ดบดดินเนาะ
เถิงไปหันเฮ็ดย่างบานหนึ่ง
ตัวนี้แดงสี่ไอ้วิน
แดงชี่วะ แดงชี่เลยก็
เห็ดบดดินจ้ะ
ดอกงามนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ครับ มันนี้ดอกหน่อยเริ่มเห็นหลายนะน้องหนึ่งเนาะ
จ้ะ
มีอีกนึง
โอ้ย หลายๆวินห่วงหนึ่ง โอ้ย มันน่ะ ดอกหน่อยเพิ่นพุกไว้
นี่พุ่นอีก
จ้ะ
นี่เป็นยุงด้วยกันครับ วันนี้ก็ยังลงมาฟังฮองคือเก่าน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะลงมา ลองฟังห้องจ้ะ
อย่างอีกบ่
ยังอีกอยู่จ้ะ นี่ดอกใหญ่เพิ่นเนาะนั่นดอกหน่อยเพิ่นก็ยังมีอยู่เด้
นี่ พอดีเลยครับดอกจำนี้
จ้ะ
ยังแข็งงาม
นี่เด้วิน
ใส่อีกหนึ่ง
นี่นี่นี่
นี่ครับ
บุ้ย
สีสันนั่นคล้ายๆธรรมชาติแห้งครับ
หายากอยู่เนาะ
นี่ครับ อันที่ตรงหนึ่งบาท
ผึ่งแดงสี่จ้ะแม่นอยู่บ่อุ้ยแดงสี่
ดอกเริ่มใหญ่แล้วเนาะ
ใหญ่ จ้ะ
ขาใหญ่ตรงหนึ่งเป็นแดงสีดอก
ขาใหญ่จ้ะ ผีอีกวิน
อยู่ในใจ ใหม่ๆตัวนี้หุ้มสะแบงนะน้องหนึ่งเนาะ
โอ้ย แม่นจ้ะก็เลยใหญ่เนาะ
แม่นเพิ่นก็มาเกิดน้ำกันกับเฮ็ดบดดินน้ำครับหุ้มสะแบง
ยังอีกวิน
ครับแนมไปออกแดงฉ่ำเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ เอาเห็ดบดดินครับบาน ดอกนี้ว่าเป็นเห็ดหอมแล้วนี่น้องหนึ่งดอกหนึ่ง
เอา น้องนึงเห็น
หลังดอกเพิ่นนี่
แตกๆเนาะ
แม่นครับ ทางนี้เลยน้องหนึ่ง
ตัวนี้เห็ดผึ้งขมิ้นจ้ะ ขมิ้นหน่อยเนาะ
แกงหอมแกงหวานที่กันครับนี่
โอ้ย
<laughs> ยังเลยน้องหนึ่ง อยากใหญ่ครับคุณนะ
ใส่ผมมือเลย
เห็ดบดดินมาน้องหนึ่ง
ใหญ่จ้า
ครับ
โอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่ คุณนะ
เห็ดเห็ดบดขอนก็ออกในช่วงนี้เนาะน้องหนึ่งเนาะ
เฮ็ดบดเฮ็ดบดคอนนี่ออกหลายเนาะ
แต่ว่าบ่ค่อยได้
แต่ว่าบ่ได้เป็นน้ำดอกจ้ะพี่น้องเพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็ขึ้นไปหลายอยู่เนาะ
บ่ได้ขึ้นไปครับเพราะว่า แม่นเพิ่นไปส่องเลยครับยามคืน
พี่พี่มาเอาพี่วิน
ใหญ่ยักษ์ใหญ่คือกันบ่
ตัวนี้ยักหน่อยก่อนแต่เอายักใหญ่พี่โอ้พี่ พี่
ครับตัวนี้
อืม
จุ่มหนึ่งดอกน้อยเพิ่น ครับ นี่น้องหนึ่ง
ตัวนี้ก็มีดอกน้อยคือกันเด้อ
แข็งงามดีเนาะ
จ้ะ
ย้ายไปทางเพิ่นมาหนึ่ง
จ้ะพี่
กับเบื้องล่างดอกเพิ่น
โอ้ย
สิคือ ผ้าขี้ริ้วเพิ่นว่าบ่ของงัวของสัตว์กินเอ็นหญ้าเนาะนึงเนาะ
แม่นจ้ะคุณได้อีกคุณ อืมผมสอนแหงเด้อจ้ะคะแนวนี่ คุณนะ
นี่ครับ อืม
โอ้ตัวนี้พี่เนม ส่งเขาประกวด <laughs> ตัวนี้นี่ อีกจ้า งามเลย โอ้ย ยังไงเนี่ยพี่พิษพิษเนี่ย
ไม่ได้ถือกล่องแค่นึงนึง
นี่เดี๋ยวอีกนี่
ได้แล้วนึง
นี่ดิ อุ้ยขาหัก
อืม อืมแบบนี้คุณนะ
ปวดแห้ง โอ้โห
อืม
นี่มันอ่อนสอนจ้ะ
เอาไปทีละกอนะน้องหนึ่งเนาะ
เนียนจ้ะ
พี่อีกว่าอ่ะเก็บเลยน้องหนึ่งก่อน
เนียน
อืม รวยสวยเลยครับคุณนะ ตัวนี้เห็ดผึ่งบักสมอนะครับหรือว่าเห็ดผึ่งหวาน
ตัวนี้ ให้วินตั้งให้เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะพี่น้องซื้อ
เพราะว่า
จะออก จะออกหวานหวานขมๆนี่เดี๋ยวยามกลืนน้ำไปนี่สิหวานหน่อยวินเนาะ
แม่นออกฝาดหน่อยหนึงแต่ว่าหวานน้ำกินน้ำนะครับ
เนียนจ้ะ
สดน้ำเพิ่นลงไปหวานไปลอยลงไปเลยคือบักสมอนี่นะครับดอกใหญ่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีเลยครับ
ผึ่งแดงซี่จ้ะ บุ้ยขาเป็นดีจัง ขาอยู่ในหูบุ้ยแม่นอีดี
อ่า
เขาหัวหยองเลยวิน
ช่างนี่ ดอกนั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ ใส่ไหลวินขาเพิ่น พี่ บุ้ย
นี่ครับอีกดอกหนึ่ง อืม นี่เบิ่งทองเป็นครับจะเป็นแนวในล้างที่ตัวนี้เป็นเพิ่งเขาหัวยองเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับหัวเป็นสี
ว่าเป็นยิกๆเนาะ
แม่น อ่านี่บ้าง
แดงสีจ้า
หนึ่ง
ตัวนี้ก็แดงสีเลยปุ้ยขาตรงนี้ นะ อ่าเนี่ย ตัวนี้ลูกหลอดบ่เนาะไอวินเนาะ
เริ่มบานหลายแล้วเนาะแดงสีเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ อืมดอกนี้ ยังแข็งงามอยู่น้ำหนึ่งทอง
แม่นนั่นดิ
ตัวนี้เลยหนึ่ง
ตัวนี้เฮ็ดหนึ่งตองจ้า
อืม
นี่อีกดอกนึง
มันเฮ็ดผึ่งเขาวะหนึ่งเมืองทองเป็นยัง
บ่ บ่เขาไอ้วินน่ะ
นะทองดอกหน่อยเบิ่งเบิ่ง
บ่เขา
เบิ่งทองบ่
<laughs> แม่น
ตัวนี้เลยหนึ่ง
เฮ็ดเผืองไว้จ้ะ
เป็นเห็ดเพิ่งเขาหัวยองอีกหน่อยหนึ่ง
แฝดด้วยไอ้วิน
นะครับยางหาไปเรื่อยๆยังเนาะบ้านนี้เนาะ
ขอสองอย่างเลย
ยังเนี่ยน้องหนึ่ง
เห็ดผึ้งแดงขาลายแล้วก็เห็ดบดดินจ้ะ
ออกแล้วบ่อยู่นี้
แม่น
แดงขาลายก่อนนะครับ
อืมขาเพิ่น ที่เป็นนี้ละ
ไปทางคุณบนน้องหนึ่งฮะ
อืมกับเงาหนึ่งอยู่พุ่นไอ้วิน
เอา เอาดอกเห็นก่อน
เอาเดี๋ยวเห็นก่อนจังหาเนาะ มันสิ
เป็นคือหลอบก่อนนะน้องหนึ่งแดงสีไหวเริ่มสีไหวเนาะ
เงียนจ้ะ
แดงขาลายก็มาครับบัด
นี่น้องนึงถอนใส่กระตาใหญ่เด้อจ้ะบาทนี่
เบิ่งกระตาใหญ่ครับมื้อนี้ตาหน่อยผมมาวางไว้พุ่นนะครับกับกระเป๋านี่ครับ
เฮ้ย
แดงขาลาย นี่นะครับ
อืม
ขาเพิ่นนี่สีเป็นลายนะครับนี่บอกอีกทีหนึ่งนี่ครับ งามเนาะน้องหนึ่งเนาะ
เนียนจ้ะ
อ่าใช้เปลวเฮ็ดบดดินบ่บาน
จ้ามามามา
อืม
โอ้ย ตัวหน้า
นะครับ เรื่องอีกนี่ แม่นบ่นี่
ว้างามเลยโอ้ยเบิ่งที่เลยพี่นี่
นะครับ อืม
ตัวหน้า
เพิ่งแย่เพิ่งบดบดดินเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ
อืมดูเงาหน่อยเพิ่นได้ไหม
หลากหลายชนิดอยู่มื้อนี้พระท่านเห็นไปเฮ็ดปวกครับ
จ้ะเลยวิ
นี่เบิ่งนึง
อืมจ้ะ
งูก็ได้ดอกบานดอกนึงอยู่ครับ อีกนึง
โอ้ โอ้ย ปวดดอกหน่อยอยู่ในหู
อีกหลายเนี่ยนึง นี่ อีกนึงนึงเห็ดผึ้งแดงขาลายบาน
ว้าวเรียงขาลายอู้
กับเห็ดบดดิน ตกดอกหน่อยไว้นะน้องนี่ นี่ครับ
อืม อู้ขา พี่ไอวิ
อีกบนนึง
แมน
อืม
อู้ยไอวิน
ขาใหญ่ขายาว
อ้าคือคักแท้
ยังมานี่น้องนึงเนี่ยหายัง เห็นบ่นั่น
มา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 
เห็นบ่เห็ดผึ่งเขาใหญ่ได้ครับเนี่ย
มึงไปเห็นเห็ดผึ้งแดงขาลายไปอีกแล้วได
นั่น ผึ้งข้าวใหญ่
ข้าวใหญ่เจอแล้วจ้า
ตัวนี้ในบ้าน
โอ้ยตัวนี้ก็โอ้ยวิน
ผึ้งเขา
คักแห้ง
ผึ้งเขาใหญ่คือกันบ่
แม่น
อื
โอ้ย
ม สมมาเห็ดผึ้งข้าวใหญ่อีหลีครับ
พวกหันถือจังหวะตัดออกหน่อยเนาะไอ้วินเนาะตัดออกหลายกับตัวนี้
ไหนว่า
ตัวเป็นเสือนี่ก็มีเนาะ
นะครับจะเป็นเสือ
อุ้ยไอ้วินบ่ได้จังเลยเนี่ยมึงเนี่ย บ่นะ พูน่า มีอีกไอ้วิน
อืม
นี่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 ลี่อยู่นี่
ใส่อีกหนึ่งหนึ่ง น้องหนึ่ง
เอา
อะไรเพิ่นเป็นเสือ
โอ้ยนายสิพอกันแต่เมื่อวานเลยพี่เนาะ
เป็นเสือนะครับนี่ก็ลักษณะเพิ่น นี่นะครับสปอร์เพิ่นก็ยืนน้ำจังสีแหละครับนี่
เป็นเสียเข้าเขา
เห็นว่าครับ เป็นใหญ่เป็นอย่างนี้เนี่ยนี่นะครับ ลักษณะสปอร์เฮ็ดเพิ่นครับ นี่อีกหนึ่งอีก
หลับตก อย่าเฮ็ดมุนซะนะ
หอมเนาะ
จ้ะ
นี่หนึ่งหนึ่งบาน
เอาตัวนี้ก็เพียงหวานบัดนี้จ้ะ
เป็นสมอ หนึ่งมัน
ตัวนี้เพียงหวายไอ้วิน
เหมาะแก่การลวกก่อยเนาะ
จ้ะ
หรือว่าต้มยังเอามาก่อยครับ ครับนำหนึ่งหนึ่งไปเอาเห็ดผึ่งแดงขาลายนะครับมัน จังเลาะหาบางอีกน้ำหองนะครับไป เห็ดผึ่งข้าวใหญ่เฮานะครับ นี่มันหนึ่งหนึ่ง
มาจ้ะมามามา
แดงขาลายบ่
นี่ที่เราดอกขึ้นนี่
นะครับเป็นยังไงพ่อแม่พี่น้องครับ มาเลยครับเก็บเห็ดนำกันป้าสังหอมนะครับนี่
ปีกาดเดี๋ยวในป่าสางหอมเลยหน่อยวินเนาะ
แม่นหลายหมองหลายบอลกระเสือเกือบบดสมองแล้วน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ไหลมาจะคำตะจานไปแล้วนะน้องหนึ่งเนาะ
แกง ยังก็ไอ้วินโอ้บ่แม่นน้องมันป่า
เออไหลมาจะน้องมันปลาแล้วครับหมอดคำตะจาน
ขึ้นมาเรื่อยๆน้ำปลานี่แหละเนาะ
น้ำ แม่นปลาเชียงซุ่มเคลื่อนบาก น้ำหองแนวนี่แหละครับ ทำให้พี่น้องหูกะ เขาเบิ่งได้เลยครับนี่ครับ
โอ้ยเฮ็ดเอานี่ ปลาไงครับโอ้ย นี่น่าไอ้วินแต่พ่อใหญ่โซ่อีกก่อน มันนึงจะไปอยากโซ่ พุ่นน่ะเฮ็ดของเขายังสิโพดแท้
นี่นะครับ
หุ่น ถุงไว้ก็งามหน่อยวินเนาะเห็น
ขาจิลายใหญ่ก็เพิ่งแดงขาลายได้ครับ ครับลักษณะขาเป็นจะคือดังแหนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
บางท่านมันเกินเฮ็ดเพิ่งดังแหคือกันครับ นี่เลยบ้านนี้
ตัวนี้เบิ่งแดงซี่จ้ะ ปุ่นนะคะก็บ่ธรรมดาคือกัน
แดงจี้แล้วก็
ผึ่งไว้เนาะ
อ่ะนั่งเฝ้าเฮียงบัน
เฮ็ดเพิ่งเขาหัวหยองหลายดอกอยู่จ้ะ
เป็นจังไดมาเบิ่ง โอ้นี่นะครับ เป็นจุ่มเลย นี่นะครับโอ้เบิ่งไกลๆถอนขาวๆเนาะ
อืม เหงาเลย
นะครับเบิ่งไกลๆหลังงามๆนะครับ รสชาติหวานนะน้องเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ ตัวนี้สิบขาบ่ใหญ่ดอกบ่ใหญ่คือเพิ่งเขาใหญ่เนาะ
จ้า
นี่ทางผู้นี้น้องนึง
จ้า
นี่สิเกิดกลางลำห้องเลยนะครับนี่
อีก
นี่นะครับลักษณะลำห้องเป็นจะเป็นแนวนี้แหละครับนี่
พี่วินมาจูงเพิ่นอีก
ตูมเลยครับ หนึ่งใบ
ตัวนี้เห็ดเพิงหวานจ้ะ
เป็นสมอนะครับ อยู่ในห้องนี้นะครับพุ่นนะ เกิดในหมองน้ำต้นลงมาครับ เป็นหวานครับ ปกติล้างดอกเพิ่นจะสีออกม่วงเนาะ
แม่นจ้ะ
ใหม่ๆโปกเพิ่นครับ เห็ดยังหนึ่งหนึ่งบาน
เห็ดเพิงแดงสี่จ้ะ อืมตัวน่ะ มีดอกนึงเอายื่น
ดอกแดงงามขนาดเนาะ
แม่นจ้ะ
หลายชนิดแห้งเลยครับเห็ดมื้อนี้เนาะ บดดินเพิงแดงซี่
แม่น
เพิงเขาใหญ่เพิงแดงขาลายเพิงเขาหัวหยองโอ้ยหลายชนิดครับเพิงหวานเพิงหยังหลายอย่างอยู่เนาะ
เพิง จ้า
เกิดนำกันเลยบาน
ตัวนี้เห็ดเพิงหวานจ้ะ
เราจบบางหันนี่ครับเพิงหวาน
นี่เพิงแดงสี่วินบัดนี้
เออนี่
เอาอีกนี่
ครับ วันนี้วันนึงนอนหลักๆอยู่ <laughs> นอนหลักๆก็จะนะครับ แม่นครับ
อ๋อนี่เดี๋ยววินดอกหนึ่ง
ครับ <laughs> โอ้นะ ตัวนี้ทองอยากเป็นแก่แน่แล้วเนาะแต่ว่าแข็งอยู่ครับ
แม่นจ้ะ
จะเมียนบนหนึ่ง
แม่นที่ละวิน
แดงชีครับ บนหนึ่ง
แม่นจ้ะ
แดงชีคือเก่า
แม่น
หลายรุ่นหลายขนาดครับนี่ ตัวนี้ยังงามอยู่เลยนี่เนาะน้องจูมงามเลยครับพุ่นนะ
แม่นจ้ะ
ไปอีกครับ แมนบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้าแม่น
เดี๋ยวนะครับผมตอนนี้ก็เวลา เที่ยงแปดนาทีนะครับ ก็สิได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องออกไปแล้วนะครับ น้องหนึ่งก็มาถ่ายไปแล้ว เป็นไงน้องหนึ่งวันนี้
โอ้สุดยอดเลยวิน หมานแห้ง
<laughs> เหมือนเพื่อ
ตาเปลี่ยนเป็นตากลางเนาะบ่เป็นตาหน่อยเนาะมื้อนี้เนาะ
แมน เบิ่งผลงานเลยครับ นี่นะครับเป็นเห็ดบดดินเห็ดละโงกพ่อดอกหนึ่งนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้าเห็ดผึ่งเขาเห็ดผึ่งแดงซี่เห็ดผึ่งขาลายเห็ดผึ่งหวานเนาะวินเนาะ
แม่นครับแดงขาลายครับเพิงเขาใหญ่เพิงเขาหัวย้องครับ
แม่นจ้า แล้วก็ผึ่งหวายน้ำเนาะ
แม่นครับโอ้เป็นนะครับมื้อนี้หมานขนาดนั้นน้องหนึ่งมื้อนี้เนาะ
จ้า
เต็มตาจุโกเลยครับ
นอกจากพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอวินกับพาพี่น้องเขาป่าบ้านสะหอมเนาะจ้ะพี่น้องม่านขนาดเลยจ้ะพี่น้องเฮ็ดก็หลายชนิดเนาะจ้ะเนาะเต็มตาพุ่นหมดจอกคอเลยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินหรือว่าหาเฮ็ดหม่องใดเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับผม สำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับผมวันพฤหัสบดีที่สิบหกพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ก็ผ่านไปได้ดีนะครับผมแถมก็ยังมีความหมานอยู่นะครับผมมื้อนี้ก็เห็ดกำลังจะเริ่มออกหลายแล้วนะครับหลากหลายนะ พิกัดกับป่าบ้านสังหอมคือบอกต้นคลิปแล้วนะครับผม ก่อนจากกันมื้อนี้นะครับผมขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดตอบช้าบ่ทันใจ ผมก็ขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านไว้นำนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้เป็นประจำขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านนะครับ ที่เขามารับชมคลิปจงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันคลิปใหม่มือใหม่ครับ